สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนมีโอกาสครับผมมีโอกาสได้มาหาคุณแม่ทองศรีครับผม เป็นคลิปแรกของบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะบ่ค่อยได้มาหาคุณแม่จักเทื่อนี่เป็นครั้งแรกครับผมคลิปแรก บ่าวทองพูนมาตามโค้งสุดท้ายครับผมคุณแม่เพิ่นฝันมื้อคืนสดๆร้อนๆครับผมตื่นเช้ามา บ่าวทองพูนก็มีโอกาสครับผมมีโอกาสได้มาหาคุณแม่ครับ เมื่อคืนคุณแม่เพิ่นฝันว่า หลานสองคนครับผมมาหามาบอกเลขผมครับท่านผู้ชม แล้วเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใด ก็ให้ท่านผู้ชม ติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ เรื่องราวความฝันแนวทางดีๆของคุณแม่จะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมเนาะครับติดตามไปพร้อมๆกันครับผมตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ พร้อมแล้วครับผม ที่จะบอกเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังในโค้งสุดท้ายนี้ ไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับคุณแม่กันครับผมว่าคลิปนี้คุณแม่เพิ่นจะให้ตัวใดมาครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะคุณยายทองศรีค่
จ้า จ้
สวัสดีครับคุณ
ะ
า
แม่ทองศรีครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายทองศรีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นคลิปแรกของคุณยายค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปแรกกับเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณยายฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดว่าซั่นเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ คุณยายฝันจั่งใดน้อ
โอ้ยฝันว่าลูกหลานลงมาหาหลานมาจากบ้านเก่า
ค่ะ
ครับ
หลานสาวกับหลานไผ่ลงมาเราว่าแม่ใหญ่ซื้อเลขตัวใด เอาแม่บ่ฮู้จักเลขว่าซั่น แม่ใหญ่ซื้อเลขเบิ่งซื้อเลขหกหกลองมึงเด้อแม่ใหญ่เด้อมันว่า
อืม
อืม
แต่เท่านั้นมันว่าเท่านี้
ครับ
ค่ะ
ซื้อเลขหกหกมึงเด้อแม่ใหญ่เทียมันออกเพิ่นว่า
อืม
เอา เลขหกหกมาแต่ไสแม่บ่ซื้อเลขก็ได้ว่าให้มัน
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของก็สิซื้ออยู่ดอก <laughs> สิโทรไปซื้ออยู่
<laughs> ลองเบิ่งเนาะครับคุณยายเนาะ
สิลองเบิ่งมันว่ามันมาบอกอันนี้หาย
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมาบอกเอาเรือหายปานนี้เนาะ
ค่ะ เป็นฝันสั้นๆเนาะ
อืม
ครับ
เออซ้ำนี่
คุณยายฝันบ่ยาวค่ะ
มันก็บอกว่ามันสิเมื่อมันก็ว่า
ครับ ครับฝันสั้นๆแต่ว่า
อืม
อืม
ได้ใจความเน้นๆครับผม
จักละสาธุคันมันแม่นก็ให้ถือให้ลูกหลานถืออีหลี
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
มันเกี่ยวให้ลูกให้หลาน
แล้ว ผู้หญิงมาสองคนเดะเนาะ หลานสาวผู้หญิงสองคน
เออหลานสาวกับหลานไผ่นั่นล่ะ
ครับ
หลานสาวกับหลานไผ่มานำกัน
มา
ผู้หญิงสองคน บ่แน่เดะค่ะคุณยาย อาจจะสี่สี่ก็มานำเนาะค่ะ
บ่จักล่ะ ก็บ่จักนำ <laughs> พี่นางกับอามันล่ะมานำ
อืม
อืมครับ
กันนั่น
ค่ะ
สี่สี่หกหกหรืออาจจะเป็นหกสี่สี่หก
คือ ก็จังหนึ่งก็คือเนาะมันก็เป็นเอื้อยน้องเนาะเลขเอื้อยน้อง
ก็ได้ครับ ครับ เลือกเอื้อยน้อง
ค่ะ แล้วถ้าให้คุณยายมัก เลขคุณยายนี่คุณยายมักตัวใดน้อในงวดนี้
โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะแม่ก็บ่รู้จักเลข
มีในใจบ่
เลขในใจน่ะบ่
ค่ะ
ในใจก็ว่าเก้าเก้ากับอัน
อืม
หกหกนี่
อืม
เก้าเก้ากับหกหกเนาะคุณยายเนาะเ
เก้าเก้ากับหกหก
เออ
พราะว่ามันอาจจะกลับหัวได้เนาะ
แต่ก็บ่จักล่ะเนาะ
หกอาจจะ
ครับ
คิดว่า
กลับเป็นเก้าเก้าได้
ครับ
คิดว่าในใจนั่น
เนาะค่ะ
อืมคุณยายเพิ่นก็มักเก้าเก้าเนาะครับ
อืมในใจคุณยายมัก
เออ
หกหกกับเก้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อย่าลืมแปดศูนย์นำแน่ล่ะเที่ยมันจ่อยไปเที่ยมันอัน
อืม ครับแปดศูนย์
แปดศูนย์
อย่าปาแปดเด้อเว้ย
อืม อย่าป๋าแปดคุณยายว่า
ครับ
อย่าลืมแปดศูนย์ค่ะ
เที่ยมันมีแปดนั่น
ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ สาวหนิงก็มาตามคุณยายแต่เช้าเลย
ครับ
คุณยายเพิ่นปลูกผักอยู่เพิ่น
ครับ
ก็มาเว้าความฝันให้ฟังเนาะค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
คุณยายฝันเมื่อคืนแม่นบ่ครับ
อ่า
ฝันเมื่อคืนนี่ตอนเช้าปุ๊บบ่าวทองพูนกับสาวหนิงฝ่าวมาครับผมฝ่าวมา ติดตามแนวทางไปฝากท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายย่านบ่ทันเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็น มื้อสุดท้ายครับผมก็ฝ่าวมาครับผมย่าน
<laughs> สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ย่านแบบว่าถ้ามันคุณยายมีแนวทางที่ดีก็อยากให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับผม
ก็มีเท่านั้นมัน
ครับ
ค่ะ
อัน
คุณยายเพิ่นก็ให้มาแล้วครับผมแนวทางของคุณยายหกหกมันบอกคุณยายเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอก
เออหกหกกับเก้าเก้า
แต่ว่าก็มีเลขกะลีก็มีเลขของคุณยายนำเนี่ยครับแปดศูนย์นาะครับเนาะ
อืมอีกเกมเลย
ก็อย่าลืมตีก็จากผู้หญิงเนาะครับเนาะสี่สี่หรืออาจจะเป็นสี่หกหกสี่ก็ได้ครับผม
ค่ะ
บ่ได้เลยเนาะ
นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายทองศรีเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง งวดว่างหันค่ะ เลขคุณยายกับเขาค่ะ แต่ช่องสาวหนิงบ่ได้มาตามเนาะค่ะช่องอื่นเพิ่นมาตามกับเขาของเพิ่นค่ะ คุณยายเพิ่นให้หนึ่งสี่เต็มๆเลยค่ะ เลขแตกเนาะค่ะแสนแตกค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ค่ะ ค่ะ แล้วงวดนี้ถือว่าช่องสาวหนิงโชคดีเนาะค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคได้รางวัลใหญ่กับคุณยายทองศรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณคุณยายได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมในโค้งสุดท้ายนี่ครับคุณแม่ทองศรีของเฮาครับผมหรือคุณยายทองศรีของเฮาครับผมบานนี้ว่าต้องพูดก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขแนวทางให้กับท่านผู้ชมและ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะได้เบิ่งได้ชมกันครับผมว่าตัวเลขของคุณแม่เพิ่นให้มาตัวใดเนี่ยครับผมครับผมสำหรับตัวเลขของคุณแม่ ที่หลานสองคนมาเข้าฝันครับผมฝันเห็นหลานสองคนครับผมมาหาแล้วบอกเลขครับผมเลขที่บอกก็คือหกหกครับผมหกหกก็มีเก้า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 เนาะครับเนาะเก้าเก้านี่โตกันครับผมโตกันหกหกเพราะว่าเก้ากับหกเพิ่นหวานเป็นโตเดียวกันเนาะครับเนาะกลับหัวกลับหางก็มีเก้าหกหกเก้าครับผมกันครับผมก็มีแปดศูนย์ครับผมแปดศูนย์นี่คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นมักแห้งเพิ่นว่าครับกันไว้ครับผมลองเบิ่งเพื่อไว้ครับผมเพราะว่าคุณยายเพิ่นมักครับผมกับสี่สี่ สี่สี่นี่ก็ตีจากความฝันเนาะครับเนาะหลานสองคนเป็นผู้หญิงครับผมผู้หญิงสองคนสี่สี่ครับผมผู้หญิงน้ำสี่สองคนสี่สี่ครับผมหรือท่านใดอาจจะอยากได้สี่สองก็บ่เป็นหยังครับผมสามารถ ตีเพิ่มเติมได้ครับผมแต่ว่าทางบ่าวทองพูนบ่ได้ลงให้เนาะครับเนาะเพราะว่าอาจมันอาจจะเบิ่งไปหลายตัวครับผม แต่ว่าถ้าท่านใดหรือ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมมักกะสามารถเอาไปพิจารณาได้ครับผมกับ สี่หกหกสี่เนาะครับเนาะอันนี้สี่หกนี่ก็เป็นตัวกันตีจากฝันของคุณยายคือกันครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมเมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคมันสุขครับผมมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับตัวเลขของคุณแม่ทองศรีของเฮาครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมเพียงกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ